เจอข้างบนตีหนึ่งเลยตีหนึ่งเลย
เฮ้ยระวังวอลหลอกนะ
มันหลับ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 
จับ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 
หลุมเรนเจอร์ไว้
ตัวมันอยู่นู่นได้ไงวะเหี้ย
ยึดรูน
ทำไมมันหันหน้าแล้วมันฟอนต์อะไร
เดี๋ยวตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ลงหลุม
ใบแคนโดนใบ
ลงหลุมปะ
เห็นแล้วโดนลงโดนหลุมด้วย
เฮ้ยเอาลาชีดิข้างหน้าผี
มันมีโว
ทำไมรุนไนท์โวหลุดวะ
ต่อได้ปะ
โดนดิสเหรอ
ฟุกไปจับฟอร์มันฟุกไปจับฟอร์มัน
อยู่หลุมอยู่หลุมอยู่จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
เออ
มันโบซอยเลยที่กูที่ซอยเลยที่ซอย
หาคุณชุบหาคุณชุบหาคุณชุบเล่น
รูนตายแล้ว
เออได้
เรียบร้อยอิมโหหวยเออ
จับหมดเลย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 
จับหลังให้จับหลังให้กูจับหลัง
ต้องตาย
ตายก่อน
โดนอะไรวะ
โดนอะไรวะ
โดนหลุม3หลุม4หลุมเลย
เอาเลนเจอร์ข้างหลังได้ไหมเอาเลนเจอร์ข้างหลังได้ไหม
มันจะติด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 เห็นไหมน่ะมันจะติดเห็นไหมน่ะ
ส้มโบอยู่ส้มส้มโบอยู่ส้ม
ชุบได้ไหมชุบได้ไหม
จับชุล่ามัน
ถึงไหมชุบถึงไหม
ถึงแล้วถึงแล้ว
เอาเลนเจอร์ข้างหลัง
ชุบแล้วชุบแล้ว ติดทำอะไรนะ
โอ้โห
โอ้
เลนเจอร์มันใส่เสื้อไฟอ่ะ
จับซอง
หาพังเกาะนี่ฮะพังเกาะมีนี่
ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่
ลดไล่หน่อยพี่ฆ่าไม่ทันต้องลดไล่
ชุบชุบชุบกูบอกให้ไปจับเลนเจอร์เว้ยแค่ตัวเดียวตรงพายุอ่ะตรงพายุ
โดนจับหลังโดนจับหลังโดนจับหลังนะ
จับอยู่นะจับอยู่นะจับอยู่นะ
ชุบชุบ
โอ้โห
โอ้โดนใบโดนใบโดนใบโดนทุกอย่างเลย
ต้นมีปากบอกตัวต้น
ไอ้เหี้ยแค่เลนเจอร์ตัวเดียวกูสั่งตั้งแต่แรกแล้ว
ไอชุล่าสอง
เจอ
จับ
ตายจับตายจับตายจับ
แล้วเคลียร์แล้วอุ้ยหูยเชียร์โดนเอโร่
ไอ้ชาโดเข้าชาโดเข้า
จับจับจับซอมันจับซอมันจับซอมันจับซอ
กำลังเข้ากำลังเข้า
โดนพายุโดนพายุ
นะจับซอมันอยู่นะ
ดิซอหน่อยดิตัวหน้าดิซอ
ดิซอหน่อยดิดิซอหน่อยดิ
อยู่โดนพายุอยู่
โดนพายุขึ้นโดนพายุขึ้นโดนพายุ
โดนโอ
ตอมขึ้นมาแล้วตอมขึ้นไหมดิตอมขึ้นไหมดิตอมขึ้นไหมดิดิแล้ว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 ดิซอแล้วดิซอแล้ว
จับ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 สี่เลยจับสี่เลย สวยสวยสวย
ตายอีก
อย่าแอดบท
ตายอีก
อุ้ยใคร
คนเยอะแยะแม่งหลุมกู เหมือนมันอยู่เลขแปด
จับนะ
ป๊อปป๊อปขอบัฟหน่อย
ฟุกผม
พายุพายุไปทางซ้ายเยอะพายุซ้ายเยอะ
จับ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 
จับต่อต้องฟุกจับต่อ หัวอยู่กูติดแมงดา
ส้มปั๊มส้มปั๊มส้มปั๊ม
ติดแมงดา กูติดแมงดาป๊อกป๊อก
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ไม่มีโว
อีกตีหนึ่ง
จุ๊บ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  โอ้โห
โอ้โหโดนสองตีแซนด์วิชมาจากไหน มาจากไหนโหอยู่
ไหวไหวไหว
ยังพ่นอยู่ยังพ่นอยู่เลยยังพ่นอยู่
จับซอจับไม่โดน
อยู่ยังไม่ตายไม่ตายไหว
มึงเอาต่อ
เด้งนะผมเด้งนะ
ไอ้กี้กลัวแล้ว
เอาชนะชนะ
เล่นข้างล่างก่อน ติดนะติดนะติด
ติดใบนะป๊อปโดนใบโดนใบโดนใบ
แต่กูชุบ
เอาหมดแล้วเอาหมดแล้ว
ทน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 
ติดนะอีกแล้ว
โดนจับโดนจับใช่ไหม
ดูวูแพงได้ปะ
ไม่หาย
โบแล้ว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 
ปั๊มหมดว่ะปั๊มหมด
โอ้โหปั๊มไอ้เหี้ยปั๊มหมด
เดินได้ปะเอบีแล้วถอยเล่น
ทางกูปั๊มมีปั๊มต่อกูมีปั๊มต่อกูมีปั๊มต่อ
พี่วนอะไรวะ
ไม่ตายต่อ
จับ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 
ดิซอนเลยดิ
เด้งว่ะ
ติดไปแล้ว
ไม่ดิดไม่ดิดไม่ดิด
ป๊อปโดนไล่พี่ด่วนๆเลย
โบอยู่
มันตายมันตาย
มันโรัวขนาดนั้นเนาะ
ป๊อปช่วยพี่
เรนเจอร์มันยิงฟรี
จับซอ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 
ที่ต่อเลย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 ต่อตายต่อตายต่อตายเออ
ป๊อปชุบหน่อยป๊อปชุบหน่อยข้างล่าง
อุ้ย กิโยอีก
โบอยู่
แอด
ป๊อกเวลาต้มติดอะไรอะป๊อกสังเกตหน่อยดิ
พูดด้วยจะถึงยังจะถึงยัง
จะใกล้ละใกล้ละ เฮ้ยมันนัวอยู่มันนัวอยู่มันนัวอยู่
หลังแอดไอ้ชาโดชาโดติดดัดข้างหลังฮัลโหล
เยอะนะเยอะนะเยอะนะตรงประตูเลย
เรนเจอร์
ฟุกจับฟุกจับถึงฟุกฟุกจับไม่โดนซ้อมไม่เป็นไร นี่อยู่
สองตาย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 
บวกข้างหน้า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 เอาให้ล้ม
วัวไอ้นี่แล้วปลดโล่แล้ว
เออโอเคสวย
เฮ้ยมีอีกตีหนึ่งมีอีกตีหนึ่งข้างล่างเอ้ยแอดเข้าแอดเข้า
จับซอจับซอจับซอนะ
ปั๊มอยู่ปั๊ม
ตีไหนตีไหน
ไหวไหวที่ขึ้นที่ขึ้น
ดิ
โบแล้วส้ม
เพราะว่าฟุกฟุกนะรบกวนนะ
ชาโดปวดอยู่ชาโดปวดอยู่
มึงเลยชาโดดีชาโดตายขึ้นชาโดตายขึ้น
แล้วพี่ชาย
ชาโดยังไม่ตายชาโดยังไม่ตาย
จับชาโดอยู่ ปลดให้กูหน่อยเพื่อนปลดให้กูหน่อย
ไปแล้ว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 
ปลดก่อน
โดนจับโดนหลับ
แม่ตายยากเหลือเกิน ตายแล้วเล่นเล่นเล่น
เดี๋ยวหาเจออยู่
ต้องเรียนให้ตัวข้านะ วง
เจอมันตาย
วงอยู่
เดี๋ยวเขาไปเติมมาก่อน
เวลากูจะไปเอาเรนเจอร์แล้วกูกระตุกมากเลยอ่ะ
กูก็เป็นเวลาเจอหลุมอะ
แบ่งกันแต้มหน่อยแบ่งแต้มกันหน่อยแบ่งแต้มกันหน่อยเฮ้ยโอ้โหมึงไม่จับกันเลย
บวกเยอะบวกเยอะบวกเยอะเยอะนะเยอะนะพี่
ปั๊บไล่ปั๊บปั๊บไล่ปั๊บ
ขึ้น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 
เฮ้ยเราติดกำแพงเราตรงแมงดา
โอ้โหกูแตก
โอ้ระยะมันแตกเจอมันแตก
ขอว่ากินหน่อยจ้าขอว่ากินหน่อย
เล่นเล่นเล่น
ไอ้บัตรลัดบัตรลัดแล้วตรงระยะ
ด้านขวาสาม
โดนหลับโดนหลับโดนหลับ
นี่มาก่อนเพื่อนเดี๋ยวมันมีจะเนมาก่อนเดี๋ยว
ปั๊บปั๊บหมดแล้วปั๊บหมดแล้วปั๊บหมดแล้ว
หา
ปัดแล้วปัดปัดปัด
ขาแท็กได้นะ
ปัดปัดแล้วพี่ฮาร์ด
แตกละไอโล่แตกละ
หลังมาอีกซุ้มมาอีกซุ้มซุ้มซุ้มมาอีกซุ้ม มันถอยไปแล้วเหรอ
ศพเพียบมันบวกกันอยู่พี่
มันถอยหนี
ร้อนเตะร้อนเตะร้อนเตะร้อน
เจอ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 
จับตายจับตาย
โดนโดนแซนวิชโดนแซนวิช
จับซอนะจับซอ
ขวามาขวาเข้านะ
โดนแซนวิชโดนแซนวิชแซนวิชแซนวิช
ซ้ายซ้ายซ้ายอุ้ยตกหลุม
โดนจับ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 
มันหลุมกูมันหลุมกูโอ้โห
โอ้โหเนี่ยโดนจับ
ใช้รถตาย
เติ้ลชุบเติ้ลชุบเติ้ลชุบเติ้ลมันบวกกันอยู่
โดนทำอะไรโดนทำอะไร
ไอ้ส้มสวมไอ้ส้มสวมตัวแท่งแดงเลย
ปั๊บปั๊บได้ปั๊บโดน
แก้วมันไหนหน่อยพี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แก้วมันไหนหน่อย
โอ้โหยังตาย
แล้วไหน
กูหลุมไม่กูบอกว่าหลุมกูบอกให้แทงกลางไปไหนล่ะ
ฟังขึ้นบนมาขึ้นบนมาขึ้นบนมา
มัน
พายุอ่ะพายุอ่ะ
กูติดลาบ
อาปิก
แกไปแล้วแกแล้วแกแล้วแกแล้ว
พี่กิมแก้ฮาร์โมไนท์หน่อย
ไอ้บีนะปั๊บ
ที่ป่าไปแล้วที่ป่าไปแล้ว
เอ้ยเป็นลูกแก้วกูหายตลอดเวลาเลยวะไอ้สัตว์
ไอ้ตัวมันใส่เพนว่ะกูโคไม่ออกว่ะ
โอ้แม่เย็ด
โอ้ยแล้วบาททำไมไม่ฆ่า
รับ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 
แล้วแกไปแล้วแกไปแล้ว
มันล้มโวมันล้มโวมันล้มโวมันล้ม
โดน
โวอยู่โวอยู่
ติดคูดาวนะ
โวอยู่คงไหวยังไหวไหวฟุกไปจับ
รถไล่พี่บ๊อบรถไล่พี่รถไล่พี่
ฟุกจับเลยฟุกจับคอข้างหน้าฟุกจับคอ
จับแล้ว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 
จับเบรกจับเบรกข้างหลังโอ้โหแม่
ฟุกตายชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
แล้วชุบแล้วท็อปป๊อปป๊อปดอนกิโย
โอ้โหเฮียโดนเฮลอ่ะ
ต้องกูชุบอยู่นะ
ป๊อปตายนะ
ขยับไปโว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 แล้วครับสวย
โอ้ยเฮียโอ้จะชุบกู
ชุบอยู่แพ้กูชุบกูแพ้
แล้วไม่ชุบ
มันตายหมดมันตายหมด
เพียงพกไปชุบไปหรือวะ
หมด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 
เดี๋ยวชุบคนอื่นอะไรอื่นชุบไม่ได้
ไอ้สัตว์บาทเมื่อกี้
โคตรจะเบื่อ
ทำอะไรกันไม่รู้
เดี๋ยวไม่ตายกูเลือดเต็ม
อ๋อ
แม่งเป็นกูพูดนะเป็นไฟที่มั่วเหี้ยๆเลยอะ
มาสามสี่ตี้ชนกันนะมั่วเลย
ข้างในหน้าห้องพีพี
เจอแล้วสองเยอะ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 อยู่เยอะอยู่
จับชาโดอยู่จับชาโดอยู่เห็นไหม
พี่ต้มโดนไปปะ
เคลียร์แล้วเคลียร์พี่ส้มแล้ว
ป๊อปป๊อปป๊อปรถไล่ป๊อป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 รถไล่พี่หน่อย
โดนจับแล้วโดนจับผมจุดแล้ว
เรื่องโบไปแล้วเนี่ย
เอออีสัตว์
จับเบรกหมดเลยจับเบรกหมดเลยจับเบรกหมดเลยข้างหลังจับเบรกหมดเลยจับเบรกหมดเลย
ว่ากูไม่กล้าขยับตัวเวลามีชุบแล้วกูไม่มีพูม่าใต้ตีนอ่ะ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
พอกูขยับแล้วแอร์โลก็สาดมาใส่กูอย่างเงี้ย
เขาติดหลับ
เจอมีตี้มาเพิ่มนะตี้หนึ่ง
สองตีบวกกันอยู่นั่นน่ะ
ไหว
มันทับกันเองอยู่นะ
ไอ้เหี้ยมันไม่เหลือเหี้ยเลยนะ
ตีร้อนอ่ะตีร้อน
จับไปจับไปจับไอ้ชายจับหมด
ตายตายก่อน
ไอ้ชายจับหมด
กูติดหลับติดหลับกูติด
ไอ้พี่กูอยู่ไอ้แพ็คกูอยู่ไปไอ้เพียวเล่นอยู่
ตายนะป๊อปตายป๊อปตาย
จับซ้อจับซ้อจับซ้อโอ้ตายครับ
ตาย
ส้มส้ม
ตายชุบป๊อปหน่อย
ต้องกูโบอยู่ขยับตัวเดี๋ยวนี้ตอนกูโบอ่ะ
ขึ้นก่อนไหมขึ้นก่อนไหมแม่งนัวชิบหายเลยว่ะ
โดนจับแล้วโดนจับแล้ว
ไปโดไป
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วขึ้นมาก่อนได้ไหมสามปีนะเว้ย
แจ็คพอตในดงเลย
เฮ้ยไหวดิมึงไหวกูยังยืนอยู่เลย
ไม่นานดูกูโดนไอ้โดนไม่นานโดนไม่นาน
กูตายแล้ว
ขอรถไล่หน่อย
เจอพี่เจอตีเดิมมั้งจับซ้อจับซ้อโอ้ย
ฉันต้องตายฉันต้องตายฉันต้องตาย
จับดิ ตาย
กลับมากลับมา
ว่างบอลลูกเดียวไม่ทันละโดนดิ
โอ้ไม่มีโว
มัน
โอ้ยสองตี้นะมาอีกนะมีมาอีกนะระวังนะ
รีบ
เต็มเลยเต็มเลย
อย่าออกซุ้มมาอย่าออกซุ้มอย่าออกซุ้ม
สวย
ต่อใบไปแล้วไอ้ตีหนึ่งถอยมันเถอะ
ติดพายุติดพายุนะติดพายุนะ
ปูไม้แล้วส้มปูไม้แล้ว
จะโดเข้า
ตรงนี้ได้อยู่
มันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะโมหน่อยโมหน่อยโมหน่อย
ชาโดชาโด
ผมด้วยผมด้วย
ใบแล้วโด
ผมหน่อยอยู่ปะ
โอเคปั๊มปั๊มปั๊ม
เฮ้ยทางขวามันติดแมงดานะทางขวา
เฮ้ยเลยมีเลยมาระวังนะระวังนะ
ไปต่อแล้ว
จับหมดเลยจับหมดเลยจับพลังหมดเลยจับหมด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 เรนเจอร์ก่อนเรนเจอร์ก่อนสวย
ลาพี
โดนอะไรวะ
ตอนลาพีปั๊บ
ลดไปแล้ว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 
ไม่บาดบาดนะ
นี่วัวส้มอยู่นะนี่วัวส้มอยู่นะ
ติดหลั
ติดหลับติดหลับ
หลับมันใจอ่ะทำอะไรมันไม่ได้
หมดส้มไปก่อนหมดส้มไปก่อน
โอ้โหสัตว์
ชนเลยชนเลยชนเลยสวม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 
จับตายจับตายจับตาย
จับแล้วจับซอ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 
ไปเฮลไปเฮลไปเฮล
เฮลแล้วเฮลแล้วขึ้นเฮลอยู่
พี่กิมพี่กิมมากิมพี่กิม
ซอซอซอ
ไหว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 
รถไล่หน่อย
ตายตายตาย
ไหวไหวไหวเล่นเล่นเล่นไอ้เหี้ยเอาเหี้ยเนมาเหี้ยเนมาตัวเบีย
ผมจับฟิล่าข้างหลังมันไม่มี damage ละเออสวย
เจเดตาย
จับซอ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 ผมไปดูข้างในรับหน่อยรับ
ชาโดชาโดหลังชาโดหลัง
จับซอเต็มเลยเนี่ยจับห้าตัวเนี่ยจับห้าตัวเนี่ย
แก้แมงดาแก้แมงดาแก้แมงดา
แก้ไปแล้วแก้ไปแล้วแก้ไปแล้วหายไหมหายไหมอ่ะ
ตาย
คุณตาย
ตายเยอะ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 
จับจับจับสาม
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยป๊อปป๊อปช่วยพี่ป๊อปอยู่วะ
ชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
หมดแล้ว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 
หมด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 
สวยสวยหมดแล้วหมดแล้ว
จะโดนตายจะโดนตาย
มีตีใหญ่
เจอเจอเจอนะเจอนะ
ติดพายุมันติดพายุอยู่
แอบปั่นแอบปั่นตรงไหน
จับแล้ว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 ดงใหญ่เลยหมดแล้ว
ขอรถไล่นะ
โอ้
โอ้ยโอ้แหวนโอ้แหวน
กูตายนะ
โอ้ยเชี่ย
กูแตกว่ะ
จับแล้วจับแล้วไม่ลั่นละ
จับให้เราเจ็บแล้ว
ซ้อนนะจับซ้อน
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
รู้ตายเหรอ
จับจับจับ
จับแล้ว
ขอไต้กิ้งหน่อย
พี่ขอ
โอ้โหทำอะไรกันน่ะ
ใช้เราใหญ่ใหญ่ไว้แล้ว
เจอนะเจอนะมาเจอที่ใหญ่ที่ใหญ่พี่ที่ใหญ่
ต้องมันจับต้องมันจับ
ที่จับไม่โดนซองอ่ะ
ตัวจับตาย
ปั๊บได้ปั๊บ
ตายซ้อน
ดันดันหมดหมดเลยหมดเลย เมื่อกี้กูพ่นหมดแล้ว
คือประเด็นคือจะให้จับชาโดแต่ว่าคือนอกจากจะจับช้าแล้วก็ฆ่าไม่ได้อีก
ถึงไหนไกลไหมไกลไหม
เนี่ยจะถึงแล้วถึงแล้วเมื่อกี้อยู่เนี่ย
ไปแล้วไปแล้วชาโดใบแล้วใบแล้วในดงอ่ะ
เราเลข8เราเลข8
มาแล้วเจอแล้วเจอแล้วทางรูเลย
เราตีนะ
จับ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 
เฮ้ยแมงดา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 
มันถอยไปสี่แล้วมันถอยไปสี่แล้วออกบัฟหน่อย
ไล่ไล่ได้ปะไล่มันตามแนมาตามแนมา
เพิ่งขอ
เจดูติดพายุส้มกูติดพายุหยุดก่อนหยุดก่อนจะไปอย่าไปอย่าไป3 2 1
เฉียงล่างหน่อยเฉียงล่างหน่อย
โดนที่จับตายไล่เลยไล่เลยเนี่ยสายล่างสายล่างมันวิ่งหนีมัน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 หนีวิ่งไล่วิ่งไล่วิ่งไล่
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
เออรับ
ซออยู่ในดง
ติดพายุนะกูติดพายุนะติดพายุนะ
มันหนีเจนี่เจนี่
ไปเลยไปเลยไปเลยทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย
ตีนะอีกตีนะ
เก็บแต้มวิ่งเก็บแต้มวิ่งเก็บแต้มวิ่งเก็บแต้มมันไม่มีอะไรวิ่งเก็บแต้ม
จับแล้วจับแล้วจับหมดเลย
อีกตีหนึ่งอยู่เลข8
หมดแล้วเข้าข้างหลังนะข้างหลัง
รับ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 
แกแล้วแกแล้ว
ดิซอ
ชาโดชาโด
จับแล้วจับแล้วจับแล้วจับเยอะจับไม่ต้องซอยตายตาย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ติดเฟก
โอ้โหตาย
ชุบชุบเพื่อน
เสร็จเลย
ขอปักกินหน่อย
โอ้กูมากขึ้นเลยดิจังหวะอย่างเงี้ย
จับแล้วจับเยอะจับเยอะจับเยอะโดนเยอะ
ดีเลย์ชุบอะ
พี่เมื่อกี้
เฮ้ยเอามันตาย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
พ้นอยู่ครับพ้นอยู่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 
ตัวนี้
จับแล้วจับไปแล้วจับเยอะอยู่ในดงอ่ะป๊อปว่างได้พี่นะ
ตอนนี้โดนชูล่าต่อย
ใส่เด็ด
เจอนะ
ไปเลือดเต็ม
ชาโดตาย
บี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 
วิ่งข้างหลังชูล่าชูล่าชูล่าข้างหลังนะ
ข้างหลัง
ตายคุณจะตาย
ดัดว่ะ
ชูล่าหลังชูล่าหลัง
จับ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 
พี่ไปไหน
จับเนม่าจับเนม่าจับเนม่าเออ
สวย
ระวังเจอเพื่อนเราข้างบน
เจอป่ะใช้เพื่อนมาใช้ฝ่ายนะ
ไม่จีจี
บวกเลยบวกเลย
ตายจับจับตายหนึ่งจับตายหนึ่งจับตายหนึ่ง
โอ้ยเชี่ยกูตายสัตว์
เยาเยาเยา
โอแอโร่
ใบเลนไปแล้ว
โดนจับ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 
จับนะ
ติดพายุนะ
ชาโดตายชาโดตายแล้ว
โดนหลับโดนหลับโดนหลับ
จับชาโดอีกจับชาโดอีกโซ่เห็นปะ
แก้ไปแล้วแก้ไปแล้ว
เล่นชาโดเพื่อน
ข้างหลังนะ
ดูล่าตัวเอ็นดูล่าตัวเอ็น
เขียนอะไรป๊อป
เป้าพวกเรานี่หว่า
รอดนิดพอมันโดนใบไปแล้วอ่ะ
ไปต้มเซอร์ต้มเซอร์
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว จับมันเลยมันไอ้เซนจี้ข้างหลังไอ้
เฮ้ยมีตีปีก
ที่ปีกข้างหลัง
หลังชุล่าข้างหลังชุล่าหลังชุล่าหลัง
ดูบอลละดูบอลละ
เล่นได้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 เล่น
โดนมันตายโดนมันตาย
ป๊อปป๊อปป๊อปไม่มีวงนะพี่เติ้ล
ชุล่าหลัง
ดันนะ
ดูบอลละดูบอลละ
จับเลยจับเลยจับเลย
ช่วยส้มหน่อยช่วยส้มหน่อยช่วยส้มหน่อย
จับซอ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 
ขึ้นไปที่ไม่ได้โดนพายุโดนพายุโดนพายุ
เฮลอยู่เพื่อน
รับอยู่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 
ว้าว
เต็มที่ข้างหลังมีโลโก้ตัว
ต่อตายต่อตายต่อตาย
ติดพายุนะ
จับชาโดอยู่จับกูจับกูคนจับ
มันกำลังขึ้นไป
เอาไปหกแล้วไปหก
ขึ้นไปหกขึ้นไปหกเจอนะ
บนนะบนขวา
ไอ้
จับซอจับซอจับซอ
ปั๊บแก๊บปั๊บแก๊บ
ต้นต้นต้นส้มดิ
ต้องให้ต้องดิต้องดิ
ตรงนะ
ตายอยู่ข้างหน้า
ชาโดไอ้ดงนะชาโดไอ้ดงนะ
มาใหม่อ่ะ
โดนจับ
จับตาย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 
ชุบหน่อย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 
เมื่อกี้ให้กูดิ่งเคี้ยอะไรมาแทนที่กูได้โฟกัสข้างหน้ากูต้องมาโฟกัส
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
มันโดนปลดโล่
จับหมดเลยจับหมดเลยจับหมดเลยดิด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 โอ้โหไม่ทัน
โดนลงมีแค่ไม่มีใครจับชาโดให้กูเลยแล้วกูจะเล่นยังไง
รับหมด
ตายหาม
ขอว่ากี่ขอว่ากี่ขอ
โอ้โหป๊อปช่วยพี่ป๊อป
โอ้ชุล่า
โอ้โหตกลงว่ะ
ที่ปีก
โอ้โห
โอ้โดนจับโดนจับหลังโดนจับหลังโดนจับหลัง
ต่อตายต่อตายต่อตาย
โดนดัดป๊อปโดนดัดโดนดัด
ส้มกำลังวิ่งเติมมาส้มกำลังวิ่งเติมมาเร็ว
ทูล่าจับอยู่อ่ะคานาซ่า
กี่แล้ว
กี่แล้วกี่แล้วกี่แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โมอยู่ส้มพอเสร็จแล้ว
จับตอเนี่ยจับตอจับตอจับตอเอาตอก่อน
พ้นอยู่พ้นอยู่พ้นได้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 อยู่
ไม่หายบอกนะ
หายแล้วหาย
เจเน่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ป๊อปป๊อปป๊อป
โอ้โห
ป๊อปหน่อยป๊อปหน่อย
ไล่ชายมาแล้วมาแล้ว ไล่เราไล่ชายหน่อย
อุ้ยเพียว
กด
มันถึงจังวะ
จุฬาข้างหลัง
ลุงไม่หมด
ส้มข้างหลังมี3ตัวระวัง
ตายเลยเนี่ยโดนอะไรวะ
ชาโดเนี่ยชาโดไอ้ดงเนี่ย
โดนไล่นะครับโดนไล่หน่อย
เหี้ย
จับโดนจับโดนจับ
ดิดป๊อปหน่อยดิดป๊อปหน่อยดิดป๊อปหน่อย
สวยชายสวยดูบูใครได้ปะสวย
ไม่ได้
จับแล้วจับหมดจับเด็กจับเด็กจับอยู่นะยังจับอยู่นะจับให้เพื่อนอยู่นะกูอ่ะ
ชุบชุบชุบ
ป๊อปโดนใบโดนใบอยู่โดนใบอยู่ยังไม่หายเลย
จับซ้อนจับซ้อน
ไอ้เหี้ยเรนเจอร์อยู่ตรงไหนวะ
ฆ่าข้างหลังแพ็คสวยตายตายตาย
มันมีโวมันใจกูเฮลยังไงล่ะโอ้โหเพื่อน
เอาดิเอาดิโลไอ้ต้มต้นเลยกลางเลยกลาง
เพียวเพียวกองนี้จับชาโดเพียวเพียวกับหาแพ็คหน่อยเนี่ยต้องจับอยู่เนี่ยชาโดเออลูกัสลูกัสมีลูกัสลูกัสเออสวยเฮีย สวยไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้ชิบหาย
หมดแล้ว
อีกวันหนึ่งเพื่อน
รถไล่นะ
เลข8เจอนะพี่เจอนะพี่ส้มเจอนะ
เอาเอาเลยเอาเลยเข้าเลยเข้า
แอดเกิดในดงแอดเกิดในดงนะระวังนะ
จับจอจับซอจับซอจับซอ
หัวละฟุกหัวละฟุกไอ้แพ็คยิงหน้าแพ็คยิงหน้าหน่อยแพ็คยิงหน้าหมดแล้ว
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
แกไปแล้วแกไปแล้วแกไปแล้ว
ปล่อยปั๊บเฮ้ยชุบต่อชุบตบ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 มีต่อมีตี้เนมาเนมามุดอยู่ข้างหน้าเนมามุดอยู่ข้างหน้า
ตามอยู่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 
ต่อได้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 
ซองตายไปแล้ว
เจอนะอุซังิอุซังิ
พายุดูด
เอาดิซอติดตัดซอ
เอ้ยมันไม่มีบัตรมัน
เออสวยบีเลยบีเลยไม่มีซอดิบีเลยไม่มีซอบีเลย
จะหมด
จับข้างบนข้างบน
ดวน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 เข้ามาข้างในดิ
มาแล้ว
หลุมมาหลุม
เฮ้ยว่าหรอกเธอทัน
เอ้ยเจอข้างบนข้างบนโดนแซนด์วิชถ้าลงไปโดนแซนด์วิช
เชี่ยแล้วเนี่ย
เฮ้ยเล็กไปที่ฟังละกำลังขึ้นไป9
จับตาย
ต้องโดนใบโดนโลเลยว่ะต้องดิกูนี้
ชาโดนะชาโดนะ
ต้องดิกูหน่อย
หมดแล้วรูนะรูหมดแล้ว
อยู่ไหนวะ
นี่ไงอยู่กับมึงเนี่ยดิกูดิ
ทำไมโดนทำไมดิดไม่ได้วะ
โดนไปเหมือนกัน
ไม่
มาแล้วแหละ
เคลียร์ไม่ได้เคลียร์ได้เคลียร์ได้ไหม
กำลังดันมาแล้ว
แล้วราชา
เยอะ
ส้มไปนะเมื่อกี้
กูก็ล่าทีเอ้ยปอล่าทีป
โอ้ยมันโยงกู
ขยับต้ม
มันโยงใบแล้วชาโดอ่ะหมดแล้วหนึ่งไอตัวหลังอ่ะ
เอนเจอร์
เจอหลัง
ไล่อยู่ดีเฮียส้มไป
เพื่อนเราอ่ะมันบอกกันอยู่แต่เจอนี้เจอเพื่อนเราก่อนนะไอ้ไม่ใช่เพื่อนเรานี่หว่า
เจอเอากระทืบกระทืบ
แอด
พายุได้พายุได้มาเร็วมาเร็ว
ที่จอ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 
ไอ้
จับซอจับซอจับซอหลัง
อีกพายุนะ
โดนไล่
ซอติดซอริมประตูเลยสวยฝั่ง
อย่าลืมสับให้มันเดินไวป๊อป
เดินมาทางขวาบนเจอตี้นะหน้าโบสถ์เลยหน้าโบสถ์เลยด้านขวาแนวขวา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 เจอตี้
ขวาพวกเราที่เราที่เรา
โอเคโอเค
คือเราไม่ฆ่าที่อุซังิถูกไหม
ฆ่า
ฆ่า
เขาฆ่าเรานะ
เราไป5ไหม
ตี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 
โดนอะไรวะ
โดนยิงเติ้ลเติ้ล
พี่เมื่อกี้พี่กิม
แล้วพี่จับแล้วจับแล้ว
ที่ซอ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 
ตอน
โอ้โหโดนอะไรอ่ะทีเดียวแสนนึงชุบกูชุบกูชุบกู
ชุบแล้ว
ต้องขยับต้องขยับต้องขยับ
หลุมว่าหลอกไว้นะหลุมว่าหลอกไว้นะ
โอ้โหโดนเรนเจอร์อีก
กูได้2นะ
เรนเจอร์ว่ะมันมุด
เปิดตีฮันเตอร์ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ยังหนีลง
เร็วรีบไล่ก่อนรีบไล่ก่อนเร็ว
ดูวัวได้ปะ
เอากูอยู่ไหนส้ม
มันตาย
ระวังแรนเจอร์ข้างบน
โอ้ยเดี๋ยวต้มระวัง
พี่ฮัทวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
นี่ใครยุเลนเจอร์ไปแล้ว
เอานี่เอาดิเอาดิเอาดิเอาพี่คิมตามกีตาร์มาพี่ ตามมา
หมดแล้ว
สโล
ต่อตาย
รับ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 
แก้ไปแล้ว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 
มีตี
มาละชี้เนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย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 กูจะเรียกกูจะเรียก
ชาโดในดงชาโดในดงชาโดในดง
พี่ฮัทโดนใบพี่ฮัทโดนใบ
ไม่พี่โดนปลดแล้วป๊อปเลย
กูเรียกอยู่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 ตายใครรีบไม่รู้เติมมาก่อน เล่นก่อนขยับเลยนะขยับเลยจะโวขยับขยับ
ปั๊บไปได้ปั๊บ
ไปเร็วเร็วนาทีสุดท้ายนาทีสุดท้ายเล่น
ชาร์จชาร์จชาร์ชาร์จยิงเลยอาร์ต
ตีเพื่อนเรา
เออเอาเลยเอาปีกอะ
ไม่ใช่เซนตี้เซนตี้
แล้วจับแล้ว
ปลดแล้วรอยยัดปลดแล้ว
ใส่ไป
ซอเห็นไหมเห็นซอเปล่า
เออหาไล่ไป
ไล่กูไล่กูชาโด
ไอ้ซอมันสกิลเนี่ยซอมันสกิลเนี่ย
จับอยู่จับอยู่จับอยู่
ตาย
ให้หมด
แลหน่อยแลหน่อยมันอยู่ในหมอกมันอยู่ในหมอกรัน
โทษทีโทษที เมื่อกี้ชุบพี่คิม
โอ้โหหลับ
รับติดรับติดรับ
แก้แล้วแก้ไปแล้วแก้ไปแล้ว
ไม่หาย
แก้
ติดว่ะ
ไม่หาย
โอ้